สวัสดีทุกคน ช่วงนี้ได้ตัวใหม่แล้ว ตัวหนึ่ง <laughs> ตัวใหม่แล้วตัวหนึ่ง นี่คือตัวเจ็ต ได้ง่ายมาก ดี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 แต่ตายง่ายมาก ได้ง่ายแต่ตายง่าย What? เจ็ตยิงไปเลย <laughs> แง่ตัวละครที่ความสามารถไม่เศษ ไม่เศษหรือเรียกว่าเสพ ดีแน่ ในเกมนี้เนี่ยแนะนำอย่าไปโหลดเลย เฮ้ย กูพูดผิด กูชอบพูดผิด เข้าใจปะ เป็นคนพูดผิด แนะนำให้โหลดเกมนี้ เกมนี้มันดี 100% กูเคยโพสต์ไปแล้ว เกมห่วยแตก 2050 อ่ะหลอกเล่น ตอนนี้ก็ได้ตัวกระโปกกระโปกเต็มเลย อย่างเช่นในเจ้าเลเซอร์เนี่ย ทำอะไรไม่ได้นอกจากยิง แล้วก็ยิง แล้วก็ยิง แค่นี้แหละ บ๊ายบาย กูจะปิดคลิปแล้วนะ จริงๆ แล้วมึงอย่าไปโหลดเกมนี้ด้วย มึงต้องโหลด แล้วถ้างั้นกูจะไม่ลงคลิป